ออกมาจากห้องนี้เลยเนี่ยที่กูเจอเนี่ยออกมาจากประตูนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงมาแล้วมันมาแล้วกูถ่ายผีได้เลยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
แล้วอีกแล้วไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ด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 มึงเดี๋ยวคนถือไฟฉายอะคนถือไฟฉายเพื่อที่ไป
ผมเสียชีวิตครับ
เฮ้ยช่วยกูด้วยกลับมารับกูก่อนกลับมารับกูก่อน
ถ่ายรูปให้อยู่ ถ่ายรูปให้อยู่
กูมืดไม่มีไฟฉายไม่มีเจอกูไม่รู้มาทางไหนแล้วแล้วแล้วอ๋อกูรู้แล้วทำไมถึงเหี้ยนี่ยังไปขโมยเก้าอี้เข้ามา
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูป
อินโทร สวัสดีครับผม Baykilamer ครับ
ผม Baykilamer ครับ
ผม Baykilamer ครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Phasmophobia ในเวอร์ชัน วี อาร์ กันนะครับว้าว
ว้า
ไหนคุณบอกคุณจะพาผมมาเล่นสวนสนุกที่สนุกสนานคุณพาผมมาเล่นอะไร
เอ้าถ้าบอกว่าเล่นเกมผีมันจะมาไหมล่ะ
เฮ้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 
และวันนี้เราก็จะมาไล่ผีกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
เกมนี้ก็จะเหมือน Phasmophobia ทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีเอ่อนี่นะเครื่องวัดอุณหภูมินะ แล้วก็ไฟฉายเอ้ยแล้วก็ไฟฉายนะครับไฟฉายธรรมดานั่นแหละ ต่อไปก็ กล้องเอาไว้ถ่ายรูปผีนะครับนี่ครับแชะและต่อไปชิ้นสุดท้ายคือ
หน้าตาเหมือนคุณเลย
Spirit Box นะครับเอาไว้คุยกับผีนะภารกิจแรกนะครับเขาให้ถ่ายรอยนิ้วมือผีภารกิจที่สองให้ถ่ายกระดานผีถ้วยแก้วภารกิจที่สามให้ถ่ายรูปผีแล้วก็ทำให้ผีโกรธแล้วก็ทำให้ Spirit Box เอ้ยไปแล้วก็
เบรกขี้เมอร์นี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
คุณหมอจะวัดไข้ผมแล้วครับคุณหมอ
อืม
เอ็กซิ
แล้วก็ทำให้
แทงเข้าไปในรูจมูกผมเลยครับ
ได้เลยชึก
เออ มันใหญ่เกินไป
ผมว่ารูจมูกคุณกว้างกว่านี้นะ ผมว่ามันสามารถจะเข้าไปได้
หันตูดมาสิ
อะไรของมึงเนี่ย
อืม
ฮะ แล้วก็ทำให้ Spirit Box ตอบสนองนะแล้วก็ภารกิจสุดท้ายหาห้องที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเจ็ดองศาเซลเซียสถ้าภารกิจเสร็จแล้วจะเป็นสีเขียวนะเข้าใจไหมและนี่คือภารกิจของเราในวันนี้เปิดประตู กลับดีกว่า
แถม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 
<laughs> ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
เนี่ย เฮ้ยผมผมผมรู้สึกได้ว่าอุณหภูมิมันเริ่มต่ำลงแล้วแล้วคุณก็
ไหนดูอุณหภูมิหน่อย
ผมว่า
ดูภาพตรงนี้ดิเพื่อน เจอหลักฐานเด็ดว่ะ
ในหลักฐานนี้ครับ
ในหลักฐานครับ
นี่ครับ
ไหนครับ
เจ้าของบ้านเคยเลี้ยงแมวไว้
อ๋อว้าวถ่ายรูปเลยครับ
ดูสิ ได้เลยครับ
คนมีกล้องอ่ะ
ใครเอากล้องมาครับ
มึงไง มึงมีกล้องอ่ะ
อ๋อผมเอามาโอเคกดอะไรใช้วะ แชะยังไงครับถ่ายไปแล้วดูดูดู
โอ้ไหนดูหน่อยครับอืมแหม
ดูฮะเอาไปดูเอาไปดูฮะ
อื ม
แหมใช้ได้จริงๆแล้วใครโดนไฟฉายกูไปเนี่ย
นี่ ไล่เปิดไฟฮะว่าไง
อ่า คุณครับ พอดีว่าผมทิ้งที่วัดอุณหภูมิแล้วมันบักเข้าเก้าอี้ไป
ไอ้มึงว่ายังไงนะแล้วเราจะใช้ยังไงไอ้ยันแพงนะ
ผมผมว่าเรากลับไปที่รถกัน
<laughs> เอาไปไป
เข้ามาใหม่
เออกลับมาที่เลย
เอ้าแล้วผมเข้ามาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
เอาแล้วประตูปิด
เฮ้ย
ไอ้ว่าไงเปิดประตู
ผีมา
เจอกัน
เร็วเข้า
แล้วไม่นะ
เร็วเข้า
ผมจะถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปผีถ่ายรูปผีเร็ว
ผมจะถ่ายรูปไว้ก่อนตาย หันหน้ามายิ้มครับยิ้มหน่อยครับ
เปิดประตู
สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ไปถ่ายเดี๋ยวกูไปช่วยเปิดเปิด
โอเคครับ ถ่ายรูปไปแล้ว
เปิดประต
ประตู
ู
เปิดเปิดอือโอเคเปิดเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเฮ้ยมืด
ประตูไม่ล็อกแต่แรกแล้วโว้ย
เอา แล้วมึงไม่เดินออกมาวะ
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟมันกระพริบ
ไฟกระพริบ
เฮ้ย
ไฟกระพริบกูไปละ
กระพริบมันกระพริบ
มึงทำเองไหม
มึงต้องการอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห
เราต้องสำรวจสิวะโอ้ย
ผมผม ผมผมรู้สึกได้ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผีครับ
รู้ได้ไง
มีไม้กางเขน
แล้วถ้าผีมันเป็นบาทหลวงอ่ะ
อุณหภูมิปกติครับไม่มีอะไร
ใครมาแดกมาม่าตรงโรงรถเนี่ยดูดิ
เขาอาจจะซ่อมรถแล้วก็
ดูดิ นี่มาดิคนถ่ายรูป
เกิด
งานสำคัญเลยนะเนี่ย
โอ้ไหนดูดิดูดิ โอ้
นี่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 
ผีกินมาม่า เออ
อะไร
กูกดเปิดน้ำ
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวชั้นสองแล้วว่ะ
ได้เวลาแล้วล่ะ
ผมว่าผมเป็นคนสิ้นเปลืองเปิดทุกสิ่งทุกอย่างมาเล่นแล้วกัน
เฮ้ยมืดมากคนไปถือไฟฉายถือไฟฉายเฮ้ยขีดแดงขีดแดงมาเส้นหนึ่งเอ้ยพวกมึง เฮ้ย สามขีดสองขีดสองขีดสองขีดกูทิ้งแล้วไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยประตูปิดเอง ประตูปิดเอง ประตูเปิดแล้วมึงออกมาเลยแล้ว
ประตูไม่ได้ปิดไอ้เวรนี่แม่
เฮ้ย เร็วเข้า เห็นไฟไหม
คุณจีนครับคุณจีนรีบขึ้นมาครับคุณจีน
เร็วเข้า โอ้ยมืดจริงเลย
โอ้ยโอ้ยมันแออัดจังอะ
เฮ้ย คุณจีนครับผมเจอรูปภาพครับ
โอ้ถ่ายครับถ่ายถ่ายถ่ายห้องนี้ไม่มีไฟเหรอ
โอ้โห
อ่ะแล้วเอาแผ่นเช็คอุณหภูมิมาปะเนี่ย
นี่ไงไฟ
เออเราต้องหาเอออะไรนะผีถ้วยแก้วแล้วก็ถ่ายรูป นี่ไงผีอ๋อนี่มันหมอเนี่ย
ไปโยนทิ้ง
ในห้องนี้อะไรนี่ มีมาม่ามันมีมาม่าทุกห้องเลยหรือไงวะ
กูชันสูตรแล้ว
ผมว่าผีน่าจะ
ผีตัวนี้ชอบกินมาม่าน่าจะจนพอตัว
ไม่ผมว่าทุกคนครับทุกคนครับแถบแดงครับแถบแดง
ไหนหลักฐาน ช่วยด้วยผีมาล่าแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยผีเนี่ยไฟไฟดับไฟดับไฟดับ
อยู่ในนี้
มา
ช่วยด้วยเดี๋ยวมืดชิบหายเลย
ทำไมโดนกู
มืดมืดมืดออกไปกูมีหมอนไอ้โง่
กูไม่อยากอยู่แล้
มึงเดี๋ยวคนถือไฟฉายอะคนถือไฟฉายมืดชิบหาย
ว
ผมเสียชีวิตครับ
เฮ้ยช่วยกูด้วยกลับมารับกูก่อนกลับมารับกูก่อนกูมืดไม่มีไฟฉายไม่มีเจอกูไม่รู้มาทาง
รู้ไม่อยู่
อารู้ว่า
ไหนเลยเลยเลยเรามาดูที่คืบหน้าอะไรบ้างเอาคืบหน้าเรื่องทำให้ผีกด <laughs> เฮ้ย
อะไรมึงอย่าเฮ้ยบ่อยดิวะ
ไอ้ ไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดดูดู
มึงเฮ้ยอะไรเนี่ย
ดูดูทีวีดูทีวีถ่ายทีวี ทีวีทีวีทีวีรวนถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไอ้รถอยู่ไหน
ไม่รู้
เฮ้ย
อะไร
กูเห็นตาแดงๆไอ้เหี้ยมันเออใส่กูไอ้น็อตอะตายยัง
ผมแอบอยู่ครับ
เนี่ยกูเห็นตรงนี้เลย
แดงๆมึงเห็นฟักทองเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่กูเห็นมันอยู่ตรงนี้ไอ้น็อตอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ขอ เอาเก้าอี้ทำอะไรเนี่ย
เอากลับบ้าน
ไอ้เหี้ยมึงออกไปไม่บอกกูเลย
ไปบุกบ้านเขาเอาของเข้าไปอีกเหรอฮะยกเข้าเหรอ
นี่เลยที่เราพบเจอ
ตื้อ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 
เฮ้ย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 ดูดูมันกลับหัวมันกลับหัวมันกลับหัวมันก็เขียนกับหัวมันก็เขียนกับหัวถ่ายอือหืออือหือ
รูปไว้ถ่ายรูปไว้
อือหืออือ
เออ
อืออือหืออือหือ อือหืออือ
พอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคเมื่อกี้เราเจอห้องไหนนะ
มึงออกมาจากห้องนี้เลยเนี่ยที่กูเจอเนี่ยออกมาจากประตูนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงมาแล้วมันมาแล้วกูถ่ายผีได้เลยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
แล้วอีกแล้วไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเเจ็ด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  กูถ่ายมีได้กูถ่ายมีได้กูถ่ายมีได้กูถ่ายมีกูถ่ายมีกูถ่ายมี
กูเห็นอะไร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 
เฮ้ย เปิดเปิด เปิด เร็วเร็วเปิดประตู นัด
กูยังไม่ตายกูกำลังซ่อนผีอยู่แล้วทิ้งกูไว้คนเดียว
เสร็จถ่ายรูปผี
แย่จริงๆเลยพวกนี้
มึงไม่ยอมหนีออกมา
เหลือถ่ายรอยนิ้วมือผีกับกระดานผีถ้วยแก้วนะเราเหลือสอง quest สุดท้ายแล้วผีถ้วยแก้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นกันตรงนี้เลยอุ้ยมันเล่นกัน ชิดชิดชิดว่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
จิ๊บเปิดประตู
อ่า
ไอ้กูไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายเหี้ย
ฮัลโหล
ไอ้จิ๊บเปิดประตู
bye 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 bye
กูแตกเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ตายกูแล้วก็ยังจะหลอกกูอีก
เอ๊ะ
เฮ้ย แหวง ไว้ตายแล้วกูยังโดนหลอกกู
ทำไมไม่เข้าไป
อ้า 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 แค่มายืนมองชั้นสองเอง
เห็นเมื่อกี้ ที
แค่มายืนมองชั้นสองเอง
กูไม่เคยตกใจผีเลยตกใจเสียงมันกรี๊ดอะ
จริง
ไหนห้องไหน
เปิดไฟตรงเนี้ยทางห้องโถงอะ
โอเค อ่ะ
ห้องนี้ก่อนเลย
ได้
Can you hear me? Give us a sign.
เปิดไฟ
ได้อ้ากูโดนผีหลอก
ไม่ไงไปหลังเป็นโดเลยเห็นน้ำตาเลยเนี่ยขโมยของเขามาหมดเลยนะ
อ๋อกูรู้แล้วทำไมถึงเหี้ยนี่ยังไปขโมยเก้าอี้เข้ามา โอเคสำหรับคลิป vrchat Phasmophobia ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะ เออไม่ไหวจริงๆผมหานานมากเลยกระดานผีถ้วยแก้วแล้วก็รอยนิ้วมือผีเนี่ยนะไม่เจอจริงๆอ่ะและสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและก่อนจากกันไปแล้วก็มีคำถามหนึ่งข้อนะครับคำถามก็คือคุณกลัวผีไหมครับ นะแล้วก็เพราะอะไรด้วยสำหรับเกม vrchat Phasmophobia ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย